คุณสุรินทร์ครับ ขอเชิญครับคุณเอกพันธ์คุณสุรินทร์ครับ อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันรักและสามัคคีกัน สิ่งใด นะ ที่ไม่ถูกไม่ควรก็ถอยหลังกันคนละก้าวเพื่อ มาปรับความเข้าใจกันอย่าทะเลาะกันอย่าเอาเราไม่มีนักเลงเราไม่มี อะไรทั้งนั้นแต่เราจะพูดกันด้วยสันติวิธีนะครับกับสน.ลาดสน.หัวหมากกับสน.ลาดพร้าวที่พื้นที่ติดกันหรือว่าวังทองหลางหรือว่าโชคชัยหรือว่าบึงกลุ่มเนี่ยที่มันสน.ติดกันเนี่ยเราไปถึงก่อนก็จริง แต่เราก็ให้เกียรติเจ้าของพื้นที่นั้นถ้าเกิดรถเขาพร้อม อะไรเขาพร้อมเนี่ยเราก็ให้เขาดำเนินการไป
เจอกันสำหรับอาสาเก่านะฮะ ก็ต้องแนะนำผมใช้รหัสนคร30นะ อยู่เป็นผู้จัดการฝ่ายกฎหมายมูลที่ร่วมกตัญญูให้ประเทศชาติสังคม และก็มูลที่ร่วมกตัญญู ด้วยการเป็นอาสาสมัครของมูลที่ร่วมกตัญญู บางคนก็หลายปีละนานมากบางคน ก็ทำงานมาหลายปีแต่ยังไม่เคยมีบัตร ทางนี้ก็ แสดงความยินดีกับทุกคนนะครับที่ได้ มูลที่ร่วมกตัญญู และทราบดีว่าพี่น้อง ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของมูลที่ พี่น้องที่เป็นจิตอาสาเข้ามาช่วยงานเอง นะครับ แต่เมื่อพี่น้องเข้ามาเป็นอาสาของมูลที่ร่วมกตัญญูแล้ว ทางมูลที่ก็จะต้องของมูลที่ร่วมกตัญญู ได้อะไร นะครับ ได้อะไรไหมครับ ได้อะไรไหมครับ อย่างเงียบอย่างเงียบนะ ถ้ามีคนก็ถามมาอย่างเงี้ยตอบได้เลยครับว่าไม่ได้อะไร การเป็นอาสาสมัครของมูลที่ร่วมกตัญญูนั้นน่ะไม่ได้อะไรครับเรียกอสนะฮะเรียกอส พยัญชนะสองตัวเนี่ย
ด้วยใจเพื่อรับใช้สังคม
อย่าเป็นหน่วยก่อภัย ถ้าไปทำอะไรที่มันไม่มีความรู้ความสามารถไปทำผิดกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นหน่วยก่อภัยทันทีเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ร่วมกตัญญูต้องการจากพี่น้องอาสาก็คือขอพี่น้องอาสาฝึกฝนเรื่องความสามารถนะฮะ ส่วนสอเสือต่อไป นะครับ
หรือคนเก่าก็ดีแนวทางที่ดีเราอย่าไปแนะแนวทางที่ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวขอเชิญคุณเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวคุณเอกพันธ์ ที่ไปตรวจสอบประวัติใครมีใบเสร็จบ้างครับ ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ น้องพี่อาสาสมัครมูลที่ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีมาแสวงหาผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเก็บศพ ผมก็มากับคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับและผมก็เห็น อาสาต่างๆก็ทยอยเข้ามา นะครับคำว่าอาสาสมัครเนี่ย มันจะสะกดไม่ได้แล้วสิครับ เพราะว่ามันมีหนึ่ง ทางรัฐบาลเนี่ยได้ ให้มีค่าตอบแทน ให้มีค่าตอบแทนเกิดขึ้นมาพรบนะครับที่ท่านเอามาเนี่ยมันจะผันแปรมันจะพลิกผันแปรสภาพเล่นแร่แปรธาตุเป็นอย่างอื่นในครอบครัวสังเกตคนในครอบครัวของเราให้ดี เงินตรงไหนที่มันร้อนเงินตรงไหนที่มันไม่ดีมันจะแปรสภาพ อยู่ในสมาชิกในครอบครัวของเรา อันนี้ผมขออยากจะเตือนสติสมัครนี่มันอยู่ใน หัวสมองมันอยู่ในจิตใจของผมมาตลอดเวลา เพราะว่าอาสาสมัครนี่จะไม่รับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนี่คืออาสาสมัครอย่างแท้จริง และผมก็ไม่รับ คุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ไม่รับ เราจะทำหน้าที่อาสาสมัครให้น้องๆให้พี่ๆได้เห็นว่า สิ่งที่เราทำทุกวันช่วยประชาด้วยใจมุ่งมั่นฝ่าฟันไป ไม่เคยไหวหวั่น มิยอมพันกับอันตราย
ร่วมกตัญญู
รู้คุณค่า ศาสน์กษัตริย์และพื้นดิน มุ่งมั่น ฝ่าฟันไป
ไม่เคยไหวหวั่น มิยอมพลันกับอันตราย
ร่วมกตัญญู รู้คุณค่า ศาสน์กษัตริย์และพื้นดินไทยร่วมแรงใจช่วยพี่น้องไทยพวกเรามาแล้วมาช่วยน้องพี่
มาช่วยน้องพี่
มายังคนจีนรุนลบพลาลม ไฟไหม้ที่ไหนหรือพื้นดินถล่ม พวกเราจะโหมเร่งไปช่วยกัน
ฝ่าฟันไป
ไม่เคยไหวหวั่น มิยอมพันกับอันตรายพี่น้องไทย น้อมนำให้อยู่ในสังคม พวกเรามาแล้วมาช่วยน้องพี่ มายังดุจดีดุจนกกาลม ไฟไหม้ที่ไหน หรือพื้นดินถล่ม พวกเราจะโหมเร่งไปช่วยกั
นะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านและเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ขอให้ปกปักรักษาพวกเราจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนครับสาธุครับขอบคุณครับโชคดีมีชัยครับ
สาธุนะครับทุกคนทางกลับ
รักและสามัคคีกันนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยนะทุกท่านนะครับ
ห้ามทะเลาะ
ด้วยเสียงที่มั่นคง นะครับอย่ากล่าวเล่นๆผมบอกแล้วนะครับอย่ากล่าวเล่นๆ ภาษาบ้านเราใช้เล่นเพราะการเมืองเรื่องเราก็ มีติที่ต้องร่วมสาบานกันเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อาสาสมัครของเราจึงจะมาร่วมสาบานกัน ขอบคุณครับ จากนี้ไปนะครับให้ทุกคนพนมมือนะครับพนมมือ และกล่าวตามกับผมนะครับผมจะขึ้นที่ข้าพเจ้าและไม่เคยปฏิญาณตนต่อพระแก้วมรกต พระสยามเทวาธิราช เจ้าพ่อหลักเมือง เจ้าพ่อเขาตกองค์ที่สาม องค์พ่อปู่เปี่ยมสาลิกบุตร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงคุณพ่อสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรือง ผู้ริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญู ขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะให้ความช่วยเหลือ แก่ผู้ประสบภัยพิบัติทั้งปวง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และยึดมั่นในคุณธรรม ไม่ฉกฉวยเอาทรัพย์สิน ของผู้ประสบภัย มาเป็นประโยชน์ส่วนตน หรือบุคคลอื่น และปฏิบัติตนอยู่ในกฎหมายอย่างเคร่งครัด
และปฏิบัติตนอยู่ในกฎหมายอย่างเคร่งครัด
หากข้าพเจ้า ประพฤติผิดคำสาบานนี้
ประพฤติผิดคำสาบานนี้
ขอพยานอันตราย
ขอพยานอันตราย
และความวิบัติทั้งปวง
และความวิบัติทั้งปวง
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าโดยพลัน
จงมาเกิดแก่ข้าพเจ้าโดยพลัน
หากข้าพเจ้า ปฏิบัติตามคำปฏิญาณนี้ ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ขอบคุณครับเอามือลงนะครับเดี๋ยวเดินไปทางประตูโน้นนะครับ ครูบาอาจารย์ของเรา ได้รับ มากล่าวคำปฏิญาณตน ต่อหน้า ครูบาอาจารย์ต่างจังหวัดหรือที่ใดก็แล้วแต่ อาสาสมัครขอบคุณครับ นะครับ จากนี้ต่อไปขอให้ทุกท่านเฉลยนะครับ จะกล่าวตามกับผมผมจะเป็นคนนำอย่าลืมนะครับชื่อและนามสกุลนะครับ ข้าพเจ้าฉวยเอาทรัพย์สิน ของผู้ประสบภัยพิบัติ มาเป็นประโยชน์ส่วนตน หรือบุคคลอื่น และปฏิบัติตนอยู่ใน
ทำไมเขา ทำไม นะครับคุณหลอดหลวงพ่อสมเกียรติศรีกุลรุ่งเรืองนะครับ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับเราเพิ่งทำบุญไปนะครับเมื่อวันที่1กันยายน ครบรอบ 22 ปีนะครับ2563 ปีขออนุญาตเรียนท่านผู้อาจารย์ ท่านผู้ก่อตั้ง หลวงพ่อสมเกียรติศรีกุลรุ่งเรืองนะครับ ผู้ก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ เราเพิ่ง ทำบุญนะครับรำลึกถึงท่านไปเมื่อวันที่ 1 กันยายนนะครับ เป็นธรรมเนียมของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ที่หลังจากปราศรัย ขอบคุณครับเอามือลงครับก้มหน้าหลับตาครับระลึกจิตถึงท่านสัก1 นาทีครับ พวกเราสิ่งมีบุญนะครับเป็นครูบาอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับ ซ้ายหัน แถวหน้าเดินครับ แถวแรกเลย ท่านจะได้รับบาตร
นพร อภิชาติ อัศวิน กมลวัน ประพัฒน์ ปิยาพร อรพันธ์ ปุ้ย วนัสนัน นิธิรัตน์ ปฐม วิโรจน์ เอวิท สิริพงษ์ มีชัย